ครับ มา
เอายังไม่ได้เว้าเลยสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์เข้ามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆหลานที่น่าฮักของแม่วาสนาเมื่อ สุขุสุขคน เดี๋ยวเด้อเตรียมตัวเบิด
ค่ะ
ลูกขาลงก่อน
นึง
เอาขา
ไหนที่เข้ามาแล้ว อ่าน
เอาตัวไม่
กรุณาบอกด้วย
บาดข้างหน้า
แม่บ้านนั่ง
เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมองลูกๆก่อนก็ได้
นั่งใจหน่อย
อีกแล้วหัวโตแล้วเนาะจะเห็นชัดเจนไม่บาด
โอ้ โอ้แม่บ้านว่าเพิ่นก็บ่เห็นได้อ่านแล้วเนาะคอมเมนต์
เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้ว่าใครมาบ้าง
สวัสดีค่ะเจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
ใคร
สวัสดีครับเฮงรุ่งเรืองนะครับ59 ด้วย
สวัสดีครับผมพอเที่ยงเมืองบนครับผมต้องครับ
ใช่
อืม
สวัสดีค่ะ
ทำนำโชคครับ
เนาะ
ตรงห้องตรงห้อง บุญครับ
โห มีเอายังอีกคน
อันว่า
เนาะ
เครื่องค่ะ
เออแม่บ้านของพ่อเทืองโอเคค่ะ
ก็มีตำแหน่งทุกคนใช่ไหมคะคุณแม่
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่งทุกคนเลยนะ
สวัสดีค่ะชมก็มาพบกับแอดมินไอนะคะเจ้าของช่อง ไอ Star Channel นะคะผู้ชม
เออ
ตามชื่อคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมตามชื่อคลิปเลย
นั่น
ก็เป็น
ก็
นั่นเน็ตครับเป็นเน็ต
อย่างที่มินบอกได้ช่วง
เป็นพ่อเน็ตใช่ไหมเน็ตไม่ค่อย
ใช่ครับ
กลาง
ดี
เน็ต
วันนะคะ ว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะมินก็จะมาไลฟ์สดนะบ้านสวาซอนะคะ
มันหลายเป็นสายครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมินก็ฝากกดไลค์และก็แชร์กับ ไลฟ์สดของแอดมินด้วยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณโนกขอบคุณค่ะที่มาวันนี้ลูกๆน้องๆ
โอ้
ชาว YouTube มาเยอะแยะมากมาย
ไม่มายืมเนี่ย
แม่นกนี่
มาทำแม่นก
ไม่จำได้อยู่นะคะ
จำได้ครับจำได้ทุกท่านนะครับ
แม่นกนี่จะเป็นคนที่อุดสนับสนุน
เอาไม่มายืมนะ
นะ
ไม่
ไม่ก็ไม่ได้เอามาก็อยู่ในนู่นไง
เดี๋ยวไม่ว่า
ใช่ก็อยู่นี่ไงอยู่ด้านหน้าเลยหน้านั่นแหละ
เข้ามายัง
จะมองเห็นไหมอ่ะแสงมากไป
เดี๋ยวขอเชื่อมต่อไมค์แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
คุณแม่เอาลงใหม่
ตอนแรกว่าจะไม่เชื่อมต่อไมค์แล้วนะคะ แต่ว่า
คุณแม่เอาลงยังไงอ่ะ
กลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะคะ
เดี๋ยวมัน ไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวผมจะ
หมุนเลยลูก หมุนเลย
ออกจากเน็ต
หมุนตรงไหนอ่ะนี่เหรอ
ก็ หลายๆท่านรอคอยเนาะ
โอ้
ถามแอดมินมาหลายวันมากเลย เลขบ้านสวาซอมายังคะได้เลขบ้านสวาซอยัง
เดี๋ยวนะคุณแม่เอาอันนี้ลงไหมจะไหน
เดี๋ยวนะคะยังอ่านไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังเคลียร์กล้องกันอยู่
คะ
เอาลง
ยังไงไปมุมนั้นก็ได้ไงไปมุมนั้นก็ได้
เดี๋ยวแม่จะลงให้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูบรรยากาศภาพบ้านแม่วาดไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว
อ๋อค่ะ
เออแล้ว
เน็ต
ดูบรรยากาศไปก่อนยังไม่ได้ที่
นกไม่ดี หรือนก
คุณแม่ปรับเอา
เน็ตลักษณะไม่ดี
เอาอย่างนี้ใช่ไหมลูกโอเค
คุณแม่วาสนาครับคุณแม่วาสนานี่คนดีหรอกครับ
ที่ตังดู
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ รู้สึกว่าลูกเต้ามาช่วยเน็ต นะครับเวลาเน็ตให้หมุนแน่
มันก็เลยหมุนหน่อยเนาะหมุนหน่อยเนาะ
เห็นไหมคะ
พอเที่ยงขอ
อ่ะโอเค
ใส่เป็นเน็ตตัวเองครับมันยังพอใส่ได้อยู่เน็ตพอเที่ยงใส่ได้อยู่
วันนี้เรา <laughs> ทุกคนต่างไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาเจอกันชุมนุมคน YouTube ค่ะ
ค่ะ ยูทูบเบอร์หลายช่องเลยค่ะวัน
อ่า
นี่
นี้
ยูทูบเบอร์หลายช่องเลยมาเจอกันดีใจมากๆเลยค่
ให้แม่วาดไลฟ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม
ยังจำได้อยู่คุณแม่แล้วก็พี่อะไรนะพี่นกใช่ไหมคะ
ะ พี่นกสวัสดีค่ะ
ว่าเราอายุหลายอยู่เด้
จำได้อยู่นะ
อายุหลายอยู่เด้
ใช่เพื่อน
ผู้ใด
ค่ะ
แม่นกแม่อายุหลายเด้แต่ว่าเราบ่ทันแก่
จำได้อยู่
เขาดูแลเนี่ย
แมน
ดูแลทุก
แมน
พี่นกหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
คนในช่อง YouTube ใช่ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้
แมนครับ
ช่องไหนบ้าง
ชมนะคะเสียงมาหรือยังเสียงมาหรือยังคะท่านผู้ชมเสียงมาหรือยัง
ช่องไหนบ้างคะพี่วาสนา
อ๋อช่องไหนบ้างใช่
เอ่ย
มีเจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
ไหมเดี๋ยว อ่า
อันนี้สตาร์ดา
เอา
Channel ครับพ่อเที่ยงครับสวัสดีครับผม
เฮงรุ่งเรือง 59 ครับ
สวัสดีครับ
อยู่ข้างหลังเด้อครับเด้อ
จำได้จำได้ครับจำได้อยู่ จำได้ครับจำได้
จำได้
สมมติใหม่เลย
จำได้
น้องๆลูกๆบอกจำคุณจำนกได้
จำได้ค่ะ
จำได้ครับ
สวัสดีค่ะทุกค
นี่นะคะท่านผู้ชม
น
วัดร้าง
สบาย
คน
บ้านวาซอนะคะ
นะคะ
วันนี้รู้ไหม ว่า ลูก
นกนี่ก็ทำกันก็
มาทำคลิปหวยกัน
ไม่อ่อย นะนอกไปกับมือ
โชคลาภ
สวัสดีค่ะเพ
60 กว่าปีเนาะ
น สวัสดีแม่วาสนา
อ้าว
สวัสดีค่ะ
อีได้เจตัง
สวัสดีช่อง
ที่นกนี่เล่าอายุทำกันที่ไม่อ่อยเนี่ย
อ๋อช่องเจ้าตัง ทักมาแล้วพี่นกทักมาแล้ว
อ๋อค่ะ เจ๊ตังค่ะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยยังช่องเดิม
พอเบิ่งไหนสดไปอยู่
นะ
ทูบเนี่ยอ้วนมากเลยตอนแต่ก่อนทำผมนะคะ แต่ก่อนจะรู้จักกันแบบเจ๊ตังช่างทำผม
โอเคนี่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มาทำตัวเล็กโชค
อ๋อโอเคค่ะ
ร้างบ้านสวาโซนะคะ
ลาภ
วันนี้
อืม
ต่างคนคือมารวมตัวกันหวัดดีจ้าทุกๆคนทุกช่องค่ะ
แม่
จากเจพี่นกนะ
ปากกาให้
ค่ะคุณนกค่ะวันนี้พี่วาดดีใจที่สุดเลย ลูกๆน้องๆอุตส่าห์มาแวะมาเยี่ยม
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้
มารบกวนแม่ว่านะคะวันนี้
อ๋อไม่
กับช่องของแอด
นะคะ
รบกวนเลย
มินด้วยนะคะท่านผู้ชม
แต่ดีใจเห็นแม่ว่ายังสวยเหมือน
ไม่รบกวน
มา
เดิม
ไม่รบกวนเลยค่ะ
จะบอกแล้วนะคะ
มาทีไร
ไม่รบกวนเลย
แต่ว่าพอบอกนะคะ
ก็อารมณ์ดีตลอดอะเห็นแต่
ตอนนี้ตลอด
ดูในยูทูบ
ก็
หลายปีกี่พศก็ยังเหมือนเดิมนะครับแม่บ้าน
นะคะเตรียมสมุดปากกามารอจดไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมคน
ยังสาว
ผู้ชมบอก
เดิมคนเดิม
ยังสาวเหมือนเดิม
แล้วแต่ว่า
โอ้
ไหนดูเจ๊ตังชัดๆก่อนว่าสันแม่
จดไม่ทันนะคะ
อ่ะ
เจ๊ตังอ้วนมากแม่ว่าอย่ามาใกล้นะหนูกลัวตัวเองตอนนี้
แม่นกเป็นว่า
มานะคะท่านผู้ชม
หนูรับไม่ได้กับ
ว่าเพชร
เลขเด็ดร้างบ้าน
มันอ้วนที่
เอ
สวาซอนะคะเสียงดังฟังชัดขอบคุณมากเลยนะ
อดูใจตังชัดๆหน่อย
เอากล้องมัวเหรอคะ
คะคุณบุญช่วย
ครับแมนเพราะว่า
กล้องหน้า
ปั๊มมั่น
กล้องมัว
ที่กล้องม้วนเพราะเป็นหยังครับเพราะว่าเน็ต
บนนะคะบน
เน็ตมัน
เน็ตใช้เน็ตหลายหลายคนใช้เน็ตพร้อม
2 3
ใช่
เวลา
4 นะคะท่านผู้
ครับ
เดียวกัน
ชม
เน็ตดึงมันดึก
กินแน่บักแตง
เน็ต
จด
ไทย
ไม่
ทันกัน
มักบ่
พอ
ไหมคะท่านผู้ชมบน 2 3 4นะคะ
ปานไว้ถา
สวยนี่มา
ไหนคะ
บน 2 3 4
สั่นโอ้เจตังสวย
ละอองสวัสดีค่ะแม่วาดคนสวยสวัสดีค่ะลูกขอบคุณที่แวะมานะคะ แม่วาดไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว
วันนี้คนสวยทั้งสองไปเจอกัน
พอดีว่าเห็นแม่วาดนะคะ เห็นแม่วาดที่ดอนปู่ตาแม่วาดไม่ยอมทักเจ๊ตังเลยเจ๊ตังก็เข้า
ล่างนะคะท่านผู้ชมล่าง
เอา
87
สวัสดี
จำไม่ได
นะคะท่านผู้ชม้
เลย
แม่จำไม่ได้
ล่าง 87 นะคะ
ตังก็เข้าไปสวัสดีเพราะว่าจำได้
ซึ่ง
เพราะว่าเห็นดูแม่วาดตั้งแต่ยังไม่ผ่าน YouTube นะหนูอ่ะ
เลขบ้านสวาซอแอดมินก็เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ แต่ว่า ก็จะเป็นทาง
เอาจริงๆนะเป็
<laughs>
FC
นแฟน
แล้วลูก
ส่งมาให้
ตัวจริงแต่ว่าแม่
ใช่
ดูนะคะแล้ว
วาดอ่ะ
ไหม
ก็
แม่จำลูก
แม่วาดจะ
เป็น
ไม่ได้
จำหนูไม่ได้หรอกว่า
ป้า
แม่ ว่าไม่รู้จักหนูอะตอนนั้นอะค่ะ
ล่าฝนนะคะเป็นเลขปู่ 388 ติดตามไปนะคะท่านผู้ชมก็
ออกนะคะสบายดีใครคิดถึงจ้าคิดถึงเหมือนกันค่ะลูก
โทรไปถามนะคะว่าใช่เลขตัวนี้จริงไหมก็
พี่วาดทำอะไรเลี้ยงกันน่ะ
เป็นเลขตัวนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินเลย
วันนี้จะพาไปกินเนื้อย่างกันวันนี้ไม่ทำกับข้าวหรอกเพราะว่านะ
ตั้งใจและมาไลฟ์สดให้ดูเลยนะคะหลังจากที่ว่าหลายๆท่านรอคอยกันมา
ถ้าทำกับข้าวเดี๋ยวน่าจะมันเงียบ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 
ค่อนข้างนานนะคะทุกคนนะคะ
ดีใจที
รอคอยกันมาค่อนข้าง่นานมีท่าน
น้องๆลูกๆมาเยี่ยมเดี๋ยวไปกินเนื้อย่างกันค่ะคุณนกไม่ทำอาหารนะคะ
ว่า ได้เลขบ้าน สวาซอยังคะบ้านสวาซอได้ยังคะเป็นตัวไหนคะนะคะ
คือ เราอาจจะไม่ทันเพราะว่าคือเร็วเร็วแล้วเราจะทำไม่ทันเพราะว่า
วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะใครที่รู้ท่านผู้ชมก็ รู้ไปไม่รู้ไปก็นะคะ
คือแม่บ้านมีแม่บ้านคน
ก็ไปนะคะก็
เดียว มีแม่บ้านคนเดียวแล้วลูกๆหลานๆก็
อยู่คุยไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ บ้านสวาซอก็บนนะคะมาสองชุดนะคะบนหนึ่งชุดล่างหนึ่งชุดแต่ว่า
ออกไปทำนาทำไร่เขากำลังเอาข้าวกันเลยวุ่นๆวายๆสักหน่อยค่ะ
ใครที่ จดทันเมื่อกี้นะคะก็ลองไป
เดี๋ยวไปเอาเครื่องนั้นมาเช็คตอบคอม
เปรียบเทียบกันดูนะคะ
เมือง
เมนต์ดิ
อื่นๆ
ข่าวสัน
ค่ะเอาไปเอามาอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม
หรือว่าเป็นเลขที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
คะ
ก็ลองเปรียบ
ค่ะ
จะได้แบบไม่ต้องไปมอง
เทียบกันดูนะคะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
ใครเนาะ
นะคะเพราะว่า
โอ้ยอายเจ้าฟ้องแม่
ถาม
กลัว
แม่
อ้วน
ท่านผู้ชมนะคะ
อยู่เมืองไทยแล้วว่าสัน
จดไม่ทันหรือว่าท่านผู้
อายตัวเองอ่ะ
นี่เจตัง
ชมท่านอื่นนะคะเข้า
ค่ะ
ผู้ใดนี่ภาษาอังกฤษเพิ่นว่าแม่อยู่เมืองไทย
มานะ
อะไรนะ พี่ว่า
ถามแม่ว่า
อะไรนะถามแม่ว่า จะใช่กับ เจอกันพี่ใครอ่ะอ๋อ
ไอ
มกรา
แม่อยู่ไทยเห
ใคร
นะ
รอคะอ๋อถามว่าคุณแม่อยู่เมืองไทยเหรอคะตอนนี้
สตาร์ Channel ซึ่งตอนนี้
โอเคแม่อยู่ไทยจ้าตอนนี้จะกลับตอนสิ้นเดือนมกราคมค่ะลูก
ก็ ยังอยู่ที่
ถ้าเกิดอยู่เมืองนอก
จังหวัดอุดรอยู่นะคะซึ่งวันนี้ก็ลงคลิปไปค่อน
เราก็คงไปอยู่
เจ๊ตังกับพ่อเทืองกับเฮงรุ่งเรืองไม่มี
ข้างเยอะอยู่นะ
เฮ้ย
เพราะว่า
ปัญญาไปหาหรอกครับ
ยังไม่เคยไปเมืองนอกสักทีเลยเนาะ
ในก่อนหน้านี้นะคะก็
ตอนนี้คุยกันอยู่เมืองนอกเขาบอก
ไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างนานนะคะมันก็อัดลงนะคะท่านผู้
นอกเมือง
นอกเมือง
ชมก็ ลองเปรียบเทียบดูเข้าไปดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบ
<laughs> ตอนนี้อยู่นอกเมืองครับ
นอกเมืองครับ
ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดี
4 ล่าง
โอ้ยจะ หลายเด้อพี่น้อง
7 นะผู้ชม
นี่
แม่ เนาะ
มานะคะฟังป้าฝนมาซึ่ง
ประมาณภาษาอังกฤษบอก
ละออง
ป้าฝนนี่คือใครนะคะ
แล้วแม่
ละอองละออง
ป้าฝนคือ ตามปู่ไป เรียกได้ว่าไปทุกแห่งเลยนะคะก็คือท้าวเวสโอ้โหทางล่าง 87นะคะบน
คือว่ามันใส่หลายช่องครับผม ใส่หลาย
คือไม่เป็น
2 พิจารณากันดู
เครื่อง
ของ
นะคะท่านผู้ชม
เน็ตแม่วาดใช้นี่เป็นของ บีบี
เสียงดังฟังชัดกันไหมคะท่านผู้ชม
อ๋อเหรอคะ
ใช้3 BB
นะคะ
สามีดี
เสียงก็บอก
ค่ะ
น่าจะได้ยินอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
คุณนกคะคุณนกยังค้างพี่วาดอยู่เด้อไหนว่าจะมาเยี่ยมมาหา ไม่เห็นมามาหน่อย
วัดร้างบ้านสวาซอนะคะบน2
เออ
3 4ล่าง87นะคะโอเคครับเดี๋ยวลองเสียงดูจัดเต็มนะคะ ในงวดนี้มินก็
Channel
ใครที่ยังไม่รู้
ก็ไอสตาร์ Channel เฮงรุ่งเรืองคนภูไทย
นะก็ เลขปู่เจม